สวัสดีครับผมพบกับผมฮะเก๋าหาทำ วันนี้ผมมีโอกาสแล้วก็มีเวลาว่างได้เดินลงมาเล่นทุ่งนานะครับเราก็ก็จะพาเพื่อนพี่ๆ ไปดูวัวบ้านๆของพ่อผมเองที่เลี้ยงไว้ ตามทุ่งนานะครับไปดูครับ นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับที่ไว้เลี้ยงวัวนะครับ อ่ะมาแล้วครับวัว <coughs> วัวของพ่อผมเองนะครับก็จะเป็นวัว บ้านๆหรือวัวพื้นเมืองธรรมดานะครับผม ก็จะมีลักษณะ ของวัวนะครับลักษณะของวัวโดยทั่วไปนะครับจะเป็น คือจุดเด่นเลยจะเป็นสีขนจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีแดงขน ผิวไอ้ขนสั้น เกรียนลักษณะจะหยาบหน่อยนะครับผม ก็ โดยทั่วไปแล้วนะครับวัวก็จะเลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับก็คือปล่อยให้กินตามทุ่งนานะครับผม ในส่วนของอุปนิสัยของวัวนะครับวัวบ้านๆของเราเองก็จะมีลักษณะที่ตกใจง่ายเป็นวัวที่รักเพื่อนฝูงเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายแล้วก็สามารถ เลี้ยงแบบ ทนต่อสภาพอากาศ แล้วก็สภาพแวดล้อมของบ้านเรานะครับผม อ่ามาดูกันครับว่า วัวตัวแรกครับตัวนี้เป็นวัวเพศเมียครับอายุ สี่ถึงห้า ปีนะครับตัวนี้ ตั้งท้องนะครับตั้งท้องได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนครับก็คือวัวนี่ตั้งท้องประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้า วันครับถ้าอากาศร้อนหน่อยนะครับอากาศร้อนหน่อยก็จะคลอดก่อนประมาณสามวันแต่ถ้าอากาศหนาวก็จะมีจะเลื่อนระยะเวลามันก็จะคลอดเร็วขึ้นประมาณสามวันนะครับตัวนี้ก็คิดง่ายๆก็คือ ก่อนสามหลังสามแค่นั้นเองครับก็ดูสภาพอากาศครับ แล้วก็ไปดูวัวตัวต่อไปนะครับอันนี้คือเป็นลูกนะครับ ลูกตัวนี้นะครับคือ อายุ อยู่ที่หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีนี้ ความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆนะครับผม ก็ ในส่วนของดูที่ส่วนหัวก่อนส่วนหัวก็คือหน้าผากจะแคบหน่อยนะฮะหน้าผากแคบจะไม่กว้างใบหูก็จะพอประมาณจะไม่ยาวไม่ปิดหูไม่ปิดตานะครับ แล้วก็มาดูที่ตะโหนกก็กำลังจะมีตะโหนกว่ากำลังจะเป็นหนุ่มนะครับก็ตะโหนกนี่จะแน่นผิวนี่จะไม่ค่อยย่นนะครับ ในส่วนของ เหนียงคอเหนียงคอก็จะไม่ย่อนไม่หนักมากก็พอประมาณนะครับ ในส่วนของลำตัวความยาวจากหัวไปหาหางตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก เกือบเกือบสองเมตรโดยประมาณนะครับในส่วนของบั้นท้ายไปดูบั้นท้ายครับบั้นท้ายก็ ก็เริ่มจะมีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ ก็ ส่วนของสีผิวก็จะเป็นสีแดงน้ำตาลผิวนี่จะหยาบสั้นเกรียนนะครับขน ไปดูตัวต่อไปครับตัวนี้ครับ ก็จะเป็นวัวเพศผู้น้อง น้องน้องของตัวนี้ประมาณสักสามเดือนครับ แต่ว่าส่วนสูงแล้วก็ลำตัวเท่ากันครับ ก็คืออ่าดูที่ส่วนหัวก่อนลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ ก็จะมีส่วน ส่วนหัวนะหน้าผากจะแคบนะครับในกว้างแล้วก็ใบหูใบหูก็จะไม่ปิดหูปิดตาเช่นกันครับในส่วนของตะหนุกก็ตะหนุกก็ เนื้อแน่นครับ อ่ะมาดูเหนียงคอครับ เหนียงคอนะ เหนียงคอเหนียงคอก็จะไม่หนักนะก็คือจะไม่ย้วยมากลำตัวก็สูสีนะครับลำตัวก็สูสีกับ ลำตัวก็สูสีกับตัวนี้นะครับ ลำตัวก็ความยาวประมาณเกือบเกือบสองเมตรบั้นท้าย บั้นท้ายก็กำลังมีเนื้อครับแล้วก็มาดูที่แม่แม่ของ ตัวนี้นะครับ แม่ของเขาเองตัวนี้ ลักษณะ ผอมซีดเซียวนะครับเพราะว่าลูกไม่หย่านมนะครับคือข้อเสียตัวนี้คือลูกไม่หย่านมแล้วก็ไม่เป็นสัดสักทีครับทำให้วัวตัวนี้มีความผอม เพราะว่าลูกกินนมเยอะเสียเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ไปดูตัว ตัวนี้ตัวผู้นะครับตัวผู้ตัวนี้ตัวพี่นะตัวพี่ อ่า ตัวนี้เป็นวัวสามปีกว่านะครับอายุประมาณสามปีส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับความยาวสองเมตรเกือบเกือบสามเมตรของลำตัวครับไปดูครับตัวนี้ อ่าหน้าผากนะครับก็จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับใบหูก็เกือบเกือบถึงปากก็คือไม่ยาวมากก็อยู่ประมาณปานกลางครับในส่วนของหนูก แน่นเอียดเลยฮะหนูกแน่นเอียดเลยนะครับแล้วก็ ผิว ผิวหรือก็หรือหนัง จะ ไม่ย่นนะครับเนื้อจะแน่นนะครับ แล้วก็เหนียงคอเหนียงคอก็จะไม่ย้วยไม่หนักมากนะครับ มาดูบั้นท้ายครับ มาดูบั้นท้าย อ่าบั้นท้ายก็ มีเนื้อมีหนังพอสมควรนะโครงสร้างนะครับของ ลำตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวผู้สามตัวนะครับแล้วก็ไปยืนเรียงกันดูนะครับ แล้วก็ให้พี่ๆ หรือ นายฮ้อยนะครับลองลองตีราคาว่าสามตัวนี้สมมติว่าถ้าจะขายนี้ จะกล้าให้สักเท่าไหร่นะครับผมลองลองว่ากันมานะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่ะตอนนี้ก็ เอามาเรียงกันนะครับสามตัวตัวนี้เพศผู้นะครับคืออายุสามปีเศษๆครับผมส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าความยาวสองเมตรกว่าๆนะครับเกือบสามเมตรตัวนี้นะครับ หนักก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโลขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่าตัวนี้ ตัวน้องครับน้องสองตัวครับตัวนี้ อายุ ต่างกัน ประมาณสักสามเดือนก็ประมาณ ปีกว่าๆนะครับสองตัวนี้ นะครับ ก็อยากทราบราคานะครับว่า เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ <coughs> มีความรู้ เรื่องวัวนะครับว่าหรือมี ประสบการณ์ด้านซื้อขายนะครับว่า ถ้าสามตัวนี้นะครับคือ ถ้าราคาขายนะครับก็จะพอจะได้เท่าไหร่นะครับผม ลองลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่า ราคาขายจะอยู่กันสักเท่าไหร่กันนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ อ่ะตัวนี้ เป็น วัวเพศผู้นะครับตัวนี้ อา อายุสามปีนะฮะลองลองลองอ่า ให้ราคาคร่าวๆดูครับว่าตัวนี้อ่าให้ต่อตัวเลยก็แล้วกันครับตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กันนะครับตัวนี้ <coughs> อายุสามปีนะครับ สามปีกว่าๆแล้วก็ไปดูน้องมันฮะตัวนี้อายุหนึ่งปีโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ถ้าถ้าให้ราคานะฮะ ราคาต่อตัวนะฮะ <coughs> จะได้สักเท่าไหร่ก็ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวน้องครับ ตัวน้องถ้าราคาต่อตัว จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับผม อ่าก็ ก็ลองว่ากันมานะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับวัวบ้านๆนะครับของพ่อผมเองครับ <coughs> ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม